Happy New Year!
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ถูก puppybandicoot Channel นะฮะอยู่กับเกม Ghost online ช่วงวิ่งเล่นบนท้องงูนะครับใน part ที่ 5 นะครับ จากที่คลิปเปิด intro ตอนต้นไปก็ได้ทำการซื้อยักษ์เรียบร้อยแล้วฮะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงไหนวะ นี่นะฮะยักษ์เขาเดียวม่วงชื่อแม่จะทำแม่งหน่อยนะฮะ อันนี้ครับเป็นของที่ราคาอยู่ที่ 700-600 นะฮะ ได้มาจากการเปิดถุงผมได้ซื้อมาเลยครับในราคาประมาณ500 บาทหรือถ้าเป็นของในราคา cash ก็ประมาณ 4,900 นะครับ ผมได้ซื้อมาเพื่อที่จะแจกเป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชมในเกม Ghost online นะครับ แน่นอนว่าไม่ได้มีช่วงนี้ช่วงเดียวจะมีช่วงที่2ด้วยนะฮะช่วงที่2จะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดปิดคลิปนะฮะ เอานะครับแต่สำหรับวันนี้ผมได้ซื้อและจะมาแจกทุกคนเพียงคนเดียวที่เล่นเกมชนะในการวิ่งบนท้องงูแห่งนี้นะฮะกติกา จะกำชับแล้วนะครับเพราะว่าบาง part เนี่ยผมก็ปล่อยผ่านไปนะครับแต่ครั้งเนี้ยของรางวัลมีมูลค่าสูง500 บาทนะฮะก็จะเป๊ะนิดหนึ่งนะครับให้ผู้เข้าแข่งขันมาวิ่งถึงจุดสีแดงหลังจากนั้นให้วิ่งย้อนกลับขึ้นไปนะฮะจนถึงตรงนี้ นะครับใครมาถึงเป็นคนแรกคนนั้นได้ยักษ์ไปเลยนะครับผมจะทำการประกาศนะครับ หาผู้เล่น2คนที่จะมาเล่นเกมนี้กันวิ่งเล่นบนท้องงู ไป ทีนี้มาดูกันนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วคนนี้นะฮะมาดูที่ว่าจะเป็นใครมาแล้วนะฮะรอก็ขึ้นมา ตบมือตบมือ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <coughs> ขึ้นมาแล้วเย้ ได้ผู้ชนะแล้วนะครับคือคุณจ๋านั่นเองนะฮะ ตบมือนะครับ ทิ้งห่างมาก คือคุณจ๋าครับที่ชนะใน part นี้นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ โอเค แจกไปแล้วนะครับ เอาละครับ ยังไม่ได้จบนะฮะ ก็ใน part นี้วิ่งเล่นบนท้องงูใน part ที่ 5 คุณจ๋าชนะได้ภูตยักษ์ไปนะครับ และอย่าลืมติดตามช่วงที่ 2 นะครับ มันจะเป็นช่วงอะไรไปดูกันนะครับ เอาละครับก็ถึงช่วงต่อไปสำหรับในคลิป วิ่งเล่นโพรงท้องงูนะครับมันอาจจะน้อยไป นะครับ อาจจะคลิปน้อยไปในการแจกของรางวัลมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับ ก็ครั้งนี้ ผมก็ได้มีช่วงใหม่ ต่อจากช่วงวิ่งเล่นบนโพรงท้องงูนะครับ ก็คือช่วง หาของให้ได้ถ้าคุณแน่จริง กติกาก็คือคุณผู้ชมก็ต้องเข้ามาเล่น 2 คนนะครับ เข้ามาเล่น 2 คนและผมจะทำการ ให้คุณผู้ชมที่เป็นผู้เข้าแข่งขันมาตีมอนใน map นี้หรืออาจจะเป็น map อื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบป่าไผ่เสมอไปนะครับแต่ว่าจะเป็น map ที่ เวลน้อยๆนะครับ พวกเวลน้อยๆถ้า map สูงๆไปเวลกันผมก็จะไม่ไปนะเพราะว่าเวลผมยังไม่ถึงไปก็ตายพอดีนะฮะก็เป็นว่านะครับ ให้คุณเข้าแข่งขันทั้ง2คนนะครับ ไปหาของไปหาเส้นหรือหาขยะจากมอนนี่แหละครับตีโดยผมจะกำหนดว่าหาจำนวนกี่ชิ้นนะฮะ นะครับในตานี้ผมก็จะให้คุณผู้ชมที่เป็นผู้เข้าทั้ง2คนนะครับ ไปหาภูตเขาเดียวนะครับ ภูตเขาเดียวประมาณสัก 15 นะครับ ถ้าเกิดมันยากเกินไปแบบว่าเอทอัตราการ drop มันน้อยหรืออะไรเนี่ยผมก็จะลดให้เดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนึง อันนี้คือลอง test ครั้งแรกนะครับ เป็นช่วงที่ 2 ต่อจากรายการวิ่งเล่นโพรงท้องงูนะครับ ก็ในคลิปนั้นก็ได้แจกภูตยักษ์ไปแล้วนะฮะภูตยักษ์นะครับ ผมจะทำการประกาศนะครับ ในคลิปนี้นะครับ โชคดีก็คือหาของให้ได้ถ้าคุณแน่จริงเนี่ยในรางวัลคลิปนี้คือภูตม่วง 7 วันนะครับ ก็เป็นรางวัลที่ drop ลงมาจากของหลักก่อนนะฮะเอาละครับผมได้พิมพ์ไปแล้วนะฮะ มาเล่นเกมที่ป่าไผ่2กันขอ2คน แจกม่วง 7 วันฟรีนะครับอ่ะส่งไปเลย คนไหนมาก่อนมีสิทธิ์เล่นก่อนนะคล้ายๆกติกาในการวิ่งเล่นบนท้องงูนะฮะ ไป <coughs> เอาละครับเริ่มกันแล้ว หาภูตเขาเดียวใครที่เดวก่อนและครบ 15 อันตามที่ผมกำหนด คนนั้นได้ภูตม่วงไปเลยนะฮะ <laughs> ท่าทางจะเหนื่อยเวลเยอะของมันก็ drop น้อยนะฮะ ก็เกมนี้น่าจะใช้เวลานานนะฮะนานพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวปิดดีก่อน โอเค ในแบบนี้นะจะมีข้าวมันไก่กับเมโลมานะฮะ โอเค ข้าวมันไก่นะฮะ ยอดเยี่ยม ข้าวมันไก่ชนะ ผู้ชนะคือข้าวมันไก่นะครับ ครับผม ยินดีด้วยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาละครับก็เป็น ของที่ นะครับ แบบว่าเล่นง่ายๆนะฮะอ้าวไปแล้วนะฮะรู้สึกจะงอนนะฮะ เป็นแบบว่าของที่ เกมที่น่าจะเล่นง่ายๆอยู่นะครับมันก็จะมีผลตรงที่ว่าพวกเวลเยอะกับเวลน้อยนะครับอัตราในการ drop อาจจะต่างกันนะฮะ บางครั้งผมก็จะเลือกสถานที่ที่มันยากนะครับแบบว่าไปที่ยากแบบยากหรืออาจจะไปแบบง่ายแล้วแต่ผมนะที่จะกดรับในช่วงถ้าคุณ หาของใครได้ถ้าคุณแน่จริงนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทั้ง2รายการเลยนะแต่มาอยู่ในคลิปเดียวกันรายการนี้ก็จะเป็นแทรกเข้าไปนะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะสำหรับการแจกของนะครับอันนี้ผมก็จะแจกนานๆครั้งก็จะแจกนะฮะ แต่รายการแบบนี้อาจน่าจะมีแต่ผมก็ตัดสินใจว่าอยู่ในคลิปนี้เดียวกันเลยนะครับแบบว่าแจก2ช่วงนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้ผม puppybandicoot ขอจบการแจกของเกม Ghost online นะครับก็จะให้คลายเครียดกันนะก็จะแจกของสัพเพเหระตามสไตล์ผมนะฮะอย่าลืมติดตามและกดไลค์กด Subscribe ถ้าอยาก donate ก็เชิญ donate เข้ามานะครับ ใต้ลิงก์ description นะฮะขอขอบพระคุณที่คุณผู้ชมได้รับชมจนจบนะครับวันนี้ผม puppybandicoot ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน คลิปวิ่งเล่นโพรงท้องงูนะครับบ๊ายบาย